อ่า What your name?
เอ่อเมดีชิรซา
อ่าซ้อมมากี่วันซ้อมมากี่วัน
ใช่ อะไรนะ
มาที่ซ้อมมวยอ่ะซ้อมมวย
ซ้อม
อ่ากี่วัน one fight one fight two fight three fight ซ้อม
to ซอสไหม
อ่า
เอ่อ first fight
อ่าอยู่สอสมัย
ใช่ใช่ first
มีใครเป็น trainer trainer
trainer เอ่อเวนอมมวยไทย
อ่า
ใช่
ตอนนี้อายุ
พัทยา
อายุเท่าไหร่อายุ
เอ่อหก weight
อายุอายุอายุอยู่
เอ่อสิบเจ็ด
สิบเจ็ดโอ้สูงเท่าไหร่เนี่ยสูง
ใช่ ใช่
weight สูงเท่าไหร่สูง ส่วนสูง
ศูนย์
ร้อย ร้อยเท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบได้ไหม
อ๋อ for week
อืม
weight เอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบ
อ๋อ
สี่สิบใช่
มีผ่านเรียบร้อยน้ำหนักผ่านแล้ว
พาพาแล้ว
เช็ค weight ผ่านแล้วไหม
ใช่ใช่ใช่เช็ค
อืม
weight พาแล้ว
ต่อยมวยไทยมากี่ไฟต์ละมวยไทยนี่กี่ไฟต์ มวยไทย one fight two fight three fight
two สอสไหม
อ่าที่ you ต่อยมวย
เอ่อ หกสิบหกสิบหกสิบ
หกสิบ
ชนะ
อ่า
เอ่อ five lose ใช่ครับ
อ่าฝากคนประเทศ you from
อิหร่าน
อิหร่านเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับแฟนคลับ เชียร์เชียร์เชียร์
เอ่อ
อ่า
I I training hard uh, and I ชนะ
<laughs> win นะ win โอเคอ่ะขอบคุณครับขอบคุณอ่ะ
ครับใช่ครับครับ ครับ ครับ
โอเค